มาในนามพรรคก้าวไกลณเวลานั้นเป็นพรรคก้าวไกลใช่ไหมเราก็เต็มที่เลย ก็คือลูกค้ามาหนึ่งคนเราก็จะบอก ผมขอนะผมขอนะทิ้งดิ่งนะเบอร์7นะทั้งที่จริง ๆ แล้วอ่ะทางบ้านใหญ่อ่ะ เราสนิท แต่ว่าเราหักดิบเราขอ เพราะว่าเราตอนนี้เราหนุนสีส้มเต็มที่ทุกอย่างอยู่ในจิตวิญญาณเราตอนนี้เหลือพรรคเดียวเท่านั้นที่เป็นประชาธิปไตยจริง เสียใจมากเพราะว่าเรารักเขา มีความสัมพันธ์ทางด้านจิตใจ ว่าโอเค เหมือนน้องเหมือนลูกรักมากก็เสียแรงนะแต่ปัจจุบันน่ะ เขาเอาเสียงของเราเนี่ย ไปหากิน ไปมอบให้ธรรมนัส ซึ่งธรรมนัสกับก้าวไกลอ่ะอุดมการณ์สุดขั้วต่างกันโดยสิ้นเชิง เขาไม่มีอุดมการณ์อะไรเกี่ยวกับประชาธิปไตยเลย มาตรการทางสังคมเนี่ยที่เขาเรียกว่าประชาธิปไตยภาคประชาชน เสียงพวกเรามันเป็นเสียงศักดิ์สิทธิ์ที่เราส่งพวกคุณขึ้นไปนะ แต่คุณเอาไปมอบให้คนอื่น ผมอยากถามสสกิจนะครับ น้องกิจ คิดว่า กล้าทำมีอุดมการณ์อะไร นอกจากการเป็นมือประสานในการดึง คนเข้าไป แล้วไปที่บอกว่าอุดมการณ์ไม่ตรงกัน พรรคเนี้ย นะคือพรรคประชาชนเนี่ยมีอุดมการณ์แน่วแน่แล้วมั่นคงไม่เปลี่ยนแปลง ดังนั้นที่สสกิจไปเนี่ย นั่นคือสสกิจทิ้งอุดมการณ์ แล้วไปอยู่กับคนที่ไม่มีอุดมการณ์สสกิจเอาเกียรติยศศักดิ์ศรีของตัวเองไปแลกกับ อะไรก็ไม่รู้นะเราไม่รู้ว่าสสกิจไปแลกอะไรมา แต่ไม่คุ้ม ไม่คุ้มจริงๆสสกิจกลับตัวก็คงช้าแล้วคงกลับตัวไม่ได้แล้วแหละคงจะต้องไปตามเนี่ย เข้าใจไหมว่าเวลาที่เราเอาสิ่งโสโครกใส่ชักโครกแล้วลาดไปแล้วมันไม่กลับมาแล้ว ปัจจุบันเนี่ยสสกิจก็เหมือนโดนคนศรีราชากดลงชักโครกไปแล้ว โอเคนะคุณหมดราคาในศรีราชา ขอให้โชคดีก็แล้วกัน ขอ